ชอบเอาแรงๆเป็นซาดิสไหม
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
สวัสดีครับ trainervic นะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีปัญหาที่ชวนสงสัยที่มีผู้หญิงหลายคนเลยนะครับสอบถามผมมาในระหว่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือเวลามีเพศสัมพันธ์กันทำไมแฟนชอบทำแรงๆทำไมแฟนชอบกระแทกแรงๆบางคนบอกว่าทำไมแฟนชอบตีก้นชอบตีขาชอบฟาดบางคนบอกว่าทำไมแฟนชอบกัดพฤติกรรมเหล่านี้มันแสดงว่าผู้ชายคนนั้นน่ะมีพฤติกรรมการซาดิสไหมมีความเป็นซาดิสไหมนะฮะซาดิสคืออะไรซาดิสคือพฤติกรรมทางเพศที่ชอบใช้ความรุนแรงชอบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดชอบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจและตนเองจะสำเร็จความใคร่ทางเพศอันนี้คือความหมายของคำว่าซาดิสทีเนี้ยจากคำถามที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับมันชี้ให้เห็นว่ามันจะมีหลายๆระดับหลายๆ step มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่ผมพูดไปแล้วมันคือเป็นซาดิสทั้งหมดถ้าสมมติเขาทำแรงๆนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับสมมุติเขาทำแรงๆแต่เขาทำด้วยความไม่ตั้งใจเช่นเวลาใกล้จะเสร็จผู้ชายก็จะกระแทกแรงอันนี้เป็นปกติธรรมดาทุกคนอยู่แล้วผู้ชายพอเสียวมากๆพอรู้สึกได้ท่าที่มันพอดีได้จังหวะที่มันพอดีเนี่ยนะครับผู้ชายก็จะกระแทกไม่ยั้งกระแทกรุนแรงเพราะอะไรเพราะมันเสียวอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำให้ฝ่ายหญิงเจ็บปวดไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำให้ฝ่ายหญิงทรมานทุกทนนะครับทำไปตามอารมณ์ทางเพศทำเพราะมันสนุกทำแบบว่าไม่ตั้งใจอันนี้ไม่เรียกว่าซาดิสเพราะเวลามีเพศสัมพันธ์เวลาใกล้ถึงจุดสุดยอดเวลาเสียวมากๆทุกคนทำแรงหมดผู้หญิงเหมือนกันผมยังเคยโดนเลยนั่งอยู่ดีๆน้องกระแทกกระแทกกระแทกสุดโอ้โหเอาแรงมาจากไหนก็เขาเสียวมากเขาเลยกระแทกแรงมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นซาดิสอันนี้คือเจตนาไม่ได้ตั้งใจแต่ทำไปตามความรู้สึกตามอารมณ์ทางเพศไม่ได้เป็นซาดิสตรงกันข้ามถ้าสมมติเวลามีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งชอบกัดมากัดตัวเราให้เป็นรอยฟันกัดจนแบบเป็นรอยช้ำหรือมาดูดแรงๆให้เป็นรอยตามตัวเต็มไปหมดบางคนฟาดนะฮะตีกับฟาดไม่เหมือนกันผู้ชายหรือผู้หญิงบางทีมันเคี้ยวตีเพี้ยเพี้ยเพี้ยเบาๆตีเพราะความสนุกตีเพราะความมันอย่างเงี้ยไม่ซาดิสแต่ถ้าฟาดอะฟาดแรงๆฟาดให้เป็นรอยมือฟาดให้เป็นรอยช้ำหรือฟาดให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเจ็บมากๆเจ็บทรมานอันเนี้ยคือพฤติกรรมของอาการซาดิสนะครับบางคนไม่ได้ใช้มือฟาดอย่างเดียวใช้แส้ฟาดใช้เข็มขัดฟาดใช้ไม้แขวนเสื้อฟาดอันนี้ซาดิสแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจทำให้เราเจ็บปวดตั้งใจทำให้เราเป็นทุกข์ตั้งใจทำให้เราทรมานนะครับอันนี้นะฮะรวมไปถึงคนที่ใช้วาจาด้วยบางคนอยู่กันในชีวิตจริงเป็นสุภาพบุรุษพูดจาไพเราะเพราะพริ้งอ่อนหวานพอขึ้นเตียงปุ๊บเรียกเราจิกเรียกว่าอีนะฮะด่าเราด้วยคำหยาบคายดูถูกเราพูดจาว่าร้ายเรากดขี่ข่มเหงเราด้วยคำหยาบๆเฉพาะเวลามีเพศสัมพันธ์เท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมการซาดิสอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้คำพูดในการทรมานจิตใจนะฮะรวมไปถึงพวกที่ชอบมัดให้เจ็บนะครับไม่ใช่มัดให้เสียวหรือมัดให้สนุกให้ตื่นเต้นนะฮะแต่นี้คือมัดรัดเอาเชือกรัดตัวแน่นๆให้เจ็บใช้กุญแจมือรัดแน่นๆให้เป็นรอยให้เป็นบาดแผล หรือทำให้เกิดแผลจากวิธีการใดก็ได้ขึ้นตามร่างกายของอีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้คือซาดิสนะฮะดังนั้นถ้าผู้หญิงคนไหนไม่ชอบ รู้สึกว่าไม่ชอบ รู้สึกว่าเป็นภัย รู้สึกว่าอันตราย คุณต้องบอกเขาตั้งแต่ต้นๆ เริ่มคบกันเริ่มมีเซ็กกันแล้วเขาแสดงความซาดิสแบบที่ผมบอกออกมาเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่อ่ะคุณไม่ได้เป็น masochist คุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่ชอบถูกกระทำแล้วฟิน คุณก็บอกเขาไปเลยว่าเอ้ยพี่มันไม่ชอบนะหนูเจ็บหนูไม่เอาหนูไม่โอเคอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นคู่ที่รสนิยมทางเพศไม่ตรงกัน ผมจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่ามันไปด้วยกันได้ยาก ถ้าเขาเป็นซาดิสแต่คุณไม่ได้เป็นเนี่ยมันไม่ใช่ละไม่ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นคุณจะได้คิดทบทวนว่าจะเอายังไงต่อไปจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณถูกกระทำแล้วคุณสนุกคุณมันคุณเสียวคุณเสร็จเขาทำรุนแรงมาคุณเสร็จเขาตีคุณแรงเขาว่าคุณด้วยคำหยาบคาย คุณฟิน คุณอิน คุณสนุก อันนี้คือคุณเป็น masochist masochist คืออะไร ที่เขาบอกว่า S and M S คือ sadism M คือ masochist S คือฝ่ายกระทำฝ่ายทำร้าย ฝ่ายสร้างความรุนแรง M คือ maso คือชอบถูกกระทำชอบโดนทำร้ายชอบความรุนแรง อันนี้คือคู่ที่มันจอย หายากนะที่จะมาเจอจูแล้วปะกันโอ้โหจ้าเอ S and M S and M เป็นเพลงขึ้นมานะฮะ ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยลงตัว ถ้าไม่ลงตัวเนี่ยถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับที่แบบ advance น่ะเขาเป็นแบบนิดๆเบาๆเนี่ยถ้าคุณบอกแล้วเขาหยุดทำเขาเลิกกระทำแปลว่าโอเค มันยังดิวกันได้ มันยังคบกันต่อไปได้นะครับก็ต้องสังเกตเอาว่าบอกแล้วเขามีพฤติกรรมตอบสนองกลับมายังไง เขาไม่พอใจเขาฮุดฮัดเขาหึนหันเขาไม่มีเพศสัมพันธ์กับคุณอีกเลย อันนี้ก็ตัดใจ แต่สมมติคุณบอกว่าคุณไม่ชอบคุณไม่เอาอย่าทำอีก แล้วเขาก็เลิกทำหรือเขาลดความรุนแรงลง แปลว่าเขาก็มีความแคร์คุณอยู่บ้างนะครับทางนี้ทางนั้นก็ดูเคส by เคสนะมันไม่ได้ว่าเหมือนกันทุกคนนะแต่สมมติถ้าคุณไม่ได้เป็นมาโซ หรือคุณไม่ได้เป็นซาดิสเขาไม่ได้เป็นซาดิสไม่ได้เป็นมาโซ แต่อยากจอย อยากลองรสชาติว่าเอ้ยไอพฤติกรรมเนี่ยที่แบบว่าทำแรงๆบ้าง หรือทำให้ตื่นเต้นให้กลัวๆนิดๆนึงบ้างมันสนุกยังไงเนี่ยผมมีสอนนะสอนแบบถูกวิธีด้วยที่ไม่ได้ให้คุณไปทำแล้วเป็นอันตรายกับร่างกาย หรือเป็นอันตรายต่อจิตใจนะฮะผมจะสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Secret Western Style หรือเรียกง่ายๆว่า Best Secret สายฝอนะฮะจะมีหลายบทเรียนเลยที่จะสอนถึงเรื่อง BDSM นะครับหรือการที่เป็นนายเป็นทาสด้วยการเอากิมมิคหรือเอาลูกเล่นมันบางอย่างมาใช้นะครับไม่ได้เอามาทำให้เจ็บ หรือเกิดบาดแผลหรือเกิดรอยตามร่างกาย หรือเอามาทำให้รู้สึกทุกข์ทรมานจริงๆ แต่เอามาเป็นกลิ่นอาย อย่างเช่นเครื่องแต่งกายอย่างเงี้ยหรือบางทีเรามีการมัด แต่เราไม่ได้มัดให้เป็นแผลให้เป็นรอย แค่มัดว่าให้รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนโดนมัดนะดิ้นไม่หลุดนะ ปิดตานิดนึงเอ๊ะจะโดนทำอะไรหรือเปล่านะ มันเป็นการสร้างอรรถรสคู่ไหนที่อยู่กันมานานๆเกิดความเบื่อหน่าย ไม่มีมุกที่จะมีเพศสัมพันธ์กันนะฮะ Best Secret สายฝอจะช่วยให้คุณได้มุกใหม่ๆ เหมือนในเรื่อง 365 เหมือนในเรื่อง Fifty Shades of Grey นะฮะที่พระเอกชอบแบบว่าทรมานนางเอกเบาๆ แต่ทำให้นางเอกฟินและมีความสุขไม่ถึงกับฟาดด้วยแส้หรือฟาดด้วยเข็มขัด แต่อาจจะใช้มือตีก้นนิดนึงตอนอยู่ในท่า doggy แล้วมันทำให้อีกฝ่ายนึงอุ้ยเจ็บๆคันๆ แต่เสียวๆนะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสนใจอยากได้เทคนิคใหม่ๆ ทักมาหาผมได้ที่ Line @trainervic นะครับแล้วก็บอกว่าอยากเรียนคอร์ส Best Secret สายฝอนะฮะเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ดู วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ